อืม
จากดอกหนึ่งอ่ะนักเรียนเข้าแถว เห็ดผึ้งข้าวดงเนี่ยนี่โอ้ยนะครับ
อุ้ย
งามๆเลยครับนี่ดอกงามๆเป็นใบลายดอกอยู่วันหนึ่ง
งามๆเลยจ้า เห็นหลายดอกอยู่เด้อจ้า
นี่ครับ
พอดีงามจ้ะพุ่นน่ะ
นะครับ เห็ดผึ้งแดงคราม
หลายแท้
พุ่นอยู่พุ่นยุ่มหนึ่ง
พี่
พี่อีกครับ
พี่ ยะ
มองทางหลังน้องนี่นะครับ นี่อีกครับดอกงามๆเพิ่นอีกนะครับ
อุ้ย
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับน้องหนึ่งกับไอน์วินเนาะจ้า
สวัสดีพ่อแม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็พอกับบ้านวิ่งกับหนึ่งในเสาร์ที่อะไรหนึ่ง
ในเสาร์ของวันศุกร์เนาะจ้าตรงกับวันที่ห้าจ้าเดือนกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า
วันนี้เราเปลี่ยนพิกัดนะครับมาไม้นี้ เทื่อแรกของปีนี้นะครับผมผู้มันข้ามบากนะครับผม อยู่ผู้บกผู้คำหน่อยพี่แล้วนะครับอยู่ในเขตบ้านคำบากตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับไปลุ้นกันเบิ่งนะครับเทิงผู้เทิงเขานี่สิมีเฮ็ดหยังเนี่ยเนาะ
มาลองเบิ่งหน่อยวินเนาะ
แม่นครับเทื่อเขาลูกนี้ดีแน่เอารถขึ้นมาได้น้องนึงเนาะ
แม่นจ้าแต่ว่าทางนี่ค่อนข้างโหดเนาะจ้ะเนาะ
ทางนี้สุดยอดเลยครับไปไปลุ้นกันเบิ่งครับ
ไปจ้า
เขาลูกนี้เคยมาสองสามเทื่อนะครับปีกายนี่ครับ ปีนี้ครั้งแรกมาก็ข้างทางเลยน้องนึงเฮ็ดหยัง
เห็ดละโงกจ้า
เริ่มต้นเฮ็ดละงูกเลี้ยงตูมนึงครับ แต่ว่าบานเพิ่นอยู่ข้างกระตาปล่อยซะเนาะเสะแล้วเนาะ
เมียนจ้ะ
ทางนี้บานนึง
ไข่เห็ดละโงกขาวจ้ะอู้ไข่ใหญ่แฮะ
แม่นบ่
เมียนที่ไหลวินนี่
นี่ละโงกดงบ่น้องนึงบัด
เมียนจ้ะ
ตูมเหมือนกันครับ
อยู่บ่ละไอวินเมียนอีกอยู่บ่
เช็คเบิ่ง
ตรงเสียกเบิ่งก่อน บ่แม่นเด้อจ้ะนี่ แนวนี้ละงากเนาะนั่น ผึ่งข้าวก่ำจ้ะ
เอา
ผึ่งข้าวดงจ้าเอาไอวิน <laughs> แม่งกินเพื่อนพี่
ว่านี่สองตาเทียนสิบกระดอกนี่นะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะมาลองเบิ่งทางผีเบิ่งก่อนหน่อยวินเนาะ
แม่น นี่ดอกงามๆ
ผึ้งข้าวก่ำจ้า
หรือว่าเปิงช็อกโกแลตนะน้องหนึ่ง
จ้า
นี่บ้าน
ผึ้งข้าวน้อยจ้า เป็นจูมเลยจ้ะ
ดูมันงามเนาะ ครับ ทางนี้บ้าน
หนูขาวจ้ะ
ตัวนี้บ้าน
แดงขาลายจ้า
กำลังเห็นครับแดงคาลาย ครับ
แดงขาลายจ้ะ ผึ้งข้าวก่ำจ้า นี่
ทางนี้บ้าน
ละโงกแดงจ้า
ผมย่างกายเหมือนกันครับ เมนูแดงเลยกะ
ผึ้งแดงขาลายจ้ะ เฮ้ยผึ้งข้าวดง
เห็นไว้หลายดอกอยู่วันนึง
เห็นหลายดอกอยู่เด้อจ้าอู้ยพุ่นนะ เอา
ขานี่ไง นี่ครับ
ข้าวดงเนาะ
ย้ายไปทางคุณบนตรงนึง
ทางไหนคุณได้ยินเขากำกับป้านั่น
ย้ายมานี่กลายเป็น
เขากำจ้ะตัวนี้ ตัวนี้ปล่อยเป็นเสือน้อยวินเนาะ เอาพี่ นี่ตัวนี้ได้อยู่นี่
ข้าวดงครับ เพียงได้ละเอียดเนาะ
ดู
นะครับ
เขากำจ้ะ
นี่นะครับลักษณะมองเพิ่นเกิด ค่อนข้างหกได้เนาะน้องหนึ่ง
อุ้ยหกแห้งเลยจ้ะ
นี่แหละครับ หาไปเรื่อยๆนำจังสีแล้วนะครับผม ก็บ่คันบ่สิ้นทางแห้งคือบาวินกับหนึ่งก็บ่ต้องไปไกลกันนะครับ แม่นเบิ่งทิศทางเอานะครับ เหนือออกตกใต้เอาเข็มทิศจับเอาครับ
ผึ้งแดงขาลายจ้ะ
ได้แล้วน้องหนึ่งบ่เห็นไอ้ไม้ตัวนี้ออกนี่
อ๋อนี่ว่า หนึ่งหนึ่งว่าจะเห็นฝ่าว่าสันพุ่นไอ้วินพุ่น
อย่างงามก็มีเนาะ
จ้ะ อู้ตัวนี้สุดเอื่อมเลย
อยู่หก อยู่หกอยู่เหนือแห้งครับ กันมานี่มัน
ผึ้งข้าวก่ำจ้า
อยู่ใจคอนนี่มัน
นำเห็ดผึ่งเขากำมากพอเห็ดละงูด้วยวินเนาะ
นี่มัน
ผึ้งแดงขาลายจ้า
ดอกใหญ่เห็นมันหนึ่งทองงามบ่
นี่จ้ะ โอ้ยยังสวยอยู
อืม งามเลยครับ
่ ผึ้งแดงขาลายจ้ะ
นี่ครับ ครับลักษณะเส้นทาง ก็สิอ้อมไปหาผู้บกเพิ่นนะครับเพราะว่าขึ้นมาทาง ทางนี้เพิ่นเอิ้นค่ำหน่อยนะครับนี่
มาพี่ไอวินมาพี่
หนึ่งนางเห็นหยังเนาะครับอยู่เพิ่น
นั่งรีอยู่ได้บาทหนึ่ง
เฮ็ดหยังหนึ่งหนึ่งอยู่ในนี้
ระโงกจะเห็ดระโงก
โอ้ย เป็นหมู่เลยนะครับ
อืม
จากดอกหนึ่ง
หลายดอกอยู่จ้า
สีส้ม บ้านนี้ก็หาแถวนี้ก็สิได้อ้อมไปผู้บกพุ่นแล้วนะน้องหนึ่ง
เห็นแต่ระเบิดเลาะบางแถวนี่อีกก่อนหน่อยวินเนาะ
แม่นข้ามห้วยโลกมานั่นเลี้ยวซ้ายนะน้องหนึ่ง
อืม
เลี้ยวซ้ายจังสิไปผู้บกครับแต่บาวินกับน้องหนึ่งตรงขึ้นมาเลยครับ ทางคำหน่อยมาทางคำประฟ้าพี่เนาะ
จ้า
ส่วนเก็บอยู่นี่ก็คำประฟ้าเลยครับ เพิ่นเอิ้น
ดอกใหญ่ดอกงามนี่เนาะ อืม
หามึงอีกบาน นี่นายหกพุ่นในน้องหนึ่งบาน
ผึ้งแดงเลยวินตัวนี้
ยังคาลายบ่
แม่นจ้ะ
ใหญ่เหลือเกิน
ดอกใหญ่เด้อวินแต่ว่างามอยู่เด้อ พี่
เจ็ดดอก
โอ้ยมีสามสี่ดอก
อยู่ในหกแห่งครับ
มองเก็บนี่ก็ คุ้งไปด้วยน้ำหวายเด้อจ้ะนี่ เห็นนะ ดอกนี่งามแฮะ คุณนะ
แกงหนุ่มๆเลยครับหอมๆเลย นั่น
ข้าวก่ำจ้าทางนี้
หนึ่ง
ผึ้งข้าวก่ำจ้า
เป็นสีทองแดงเลยหลังเพิ่นเนาะ
จ้ะ
นี่อีกหนึ่ง อีกถึงพี่น้องก็เห็นแน่ได้หมดนี้นะหนึ่ง
เนี่ยจ้ะเพราะว่าเครื่องนี้ขี่รถหาได้น้อยวินเนาะ
ขนาด แม่น ทัก
ทางตัวนี้บ่ได้วิน
ทักทายกันอยู่หันนี่เนาะ
จ้า อืมท่านแดงขาลายเด้อวิน
เป็นดอกอยู่นี่กำลัง
ดีจ้า
กำลังเห็นจีวะ
จ้า อืม
เห็นไต่ทองน้ำเลย ตูมเพิ่น
อืมจ้ะ
ดอกที่หามัน
จ้ะ
อืม เนียนครับ
ข้าวก่ำจ้ะ
เริ่มเห็นแดดแล้วครับบาน ทางผีอีกวันหนึ่ง
แมนจ้า
ใช่ปะ
ดี
นี่เป็นดอก
ผึ่งเขาโอ้ผึ้งเขาน้อยวิน นะ
นี่บ้าน
ผึ้งแดงขาลายจ้าทาง
อีกดอกหนึ่งครับ ออกไปทางคุณมาตรงนึง
เนียนจ้ะ
นี่ครับ
อืม สีเลย
ได้
ดี นี่จ้ะ
เอา
เอาเห็ดผึ้งเขากำเสวิน นี่
ยืนเฝ้าเห็ดยังหนึ่งหนึ่ง
เห็ดผึ้งแดงขำเลยสุดหอมเลย
ลายอยู่วะ
หลายอยู่เอ้าเขากินก่อน
อ่ะไปเบิ่งไกลๆนะครับ ดอกงามๆเพิ่นกันครับโอ้
เฮ้ย
ขาตันอย่างดี
ตัวนี้เป็นจังไดวิน อุ้ยตัวนี้แกงได้ พี่มาเอาผีอีก
อีกนะครับ
ทางไหนพอดีเลยวิน
อีกครับ
อุ้ย
สามดอกบนหนึ่ง
สามตัวนี้
คนอีกบนหนึ่ง
อุ้ยทางผีอีก อุ้ย ต้องผีอีกแล้วสิว่าทางใด
บางหันขาเนาซองดอก เป็นขาตัน
ขาตัน
นี่ครับ
อู้งามงามงามจ้ะ
คนอีกบนหนึ่ง
มาจ้ะมามา
นะครับ
โอ้ย ตัวนี้เคียงได้ดอกโอ้ยบ่ได้ดอกไอ้วิน
บ่ได้เอาดอกใดตรงนึง
มันเป็นงามพี่เนาะ พี่อีกพี่
ขาเป็นสีส้มนั่นหนึ่ง
โดนเห็นจ้ะ
จุ่มหนึ่งครับ หนึ่ง
เห็ดผึ้งเขาหน่อยจ้าคุณนะคะเพิ่น
ครับผึ้งข้าวน้อยด้วยเนาะ
อีจ้า จ้า นี่จ้า
เกิดนำกันเลยครับบาน
โอ้ย
ช็อกโกแลตหรือว่า ผึ้งข้าวก่ำเนาะ
จ้า
นี่ครับใกล้ๆกันมานี่ ละโงก เป็นบานหนึ่งครับ ทางนั้นบนหนึ่ง
มาเบิงมาเบิงเป็นทางเลย
เห็นนะครับ เห็ดผึ้งแดงคราม
หลายแห่
ผุ่นอยู่ผุ่นยุ่มหนึ่ง
พี่
พี่อีกครับ
พี่ ยายพี่ พี่อยู่ข้างหลังพี่อีกพี่
ยายไปผุ่นอีกนะครับอ่ะเก็บหนึ่งหนึ่งเก็บ
จ้าจ้า
จังเบิงบาน
มามา
นะครับ
โอ้ยหมูใหญ่แห้ง หมูเดียวได้นี่น้อยวินเนาะ
แม่น อันหนึ่งยีรถนะครับ
พี่วินข้างๆพี่ก่อน
นี่นะครับ คือไม่อีกแล้วเด้อมันนี้คือแห้งกว่าเก่าเด้อน้องหนึ่งบาน
ถ้าคือแห้งกว่าเก่านี่ต้องเตรียมตัวลงได้ไอวิน <laughs> เพราะว่าอยู่เทิงนี่ขามน้ำหลายหม่องแห้งเนาะ
มองทางหลังน้องหนึ่งนะครับ
เอาดอกใหญ่วินบัดนี้
เรียงไปเลย
โอ้ยยังสวยๆเลยจ้ะ จะฟ้าวไอ้วิน
ดอกน้อยเพิ่นก็มีอยู่หนึ่ง
เมียนจ้ะ
เบิ่งขาเพิ่นนะครับคันตันนี่เหลืองๆเป็นสีทองเลยนะน้องหนึ่งเพิ่นนะ
โอ้ พุ่นน่ะ
นี่นะครับรสชาติกึดๆแต่ว่าเห็ดชนิดนี้นั่นแกงให้สุกได้เนาะน้องหนึ่ง
งามแห้งจ้ะ ให้สุกสุกแห้งๆพุ่นละเนาะไอ้วินเนาะ
เพิ่นเอิ้นเห็ดหยังก็เห็ดตาทิพย์บ่
เฮ็ดตาทิพย์
<laughs> กันบ่สุกแห้งก็สิมีอาการเมานะครับเนาะ
เมียนจ้ะ
นะครับ
เฮ้ยตานี่
นี่เด้น้องหนึ่ง
อันนี้ก็เรียงแถวเคารพธงชาติบาดนี้
เห็ดระโงกครับ นักเรียนเข้าแถว
โอ้ มองเก็บ มองเก็บเห็ด
ระโงกแดงเนาะ
เมียนจ้ะ
สีสันรสชาตินี่บ่ต้องห่วงครับเห็ด น้ำปลาน้ำดงนี่นะน้องหนึ่ง
เมียน
ก็บอกอีกเช่นหนึ่งนะครับเลือกบริโภคแต่เห็ดที่เคยบริโภคเนาะน้องหนึ่งเนาะ
เมียนจ้ะ
แต่ท่านใดบ่เคยก็เบื้องน้ำบาวินกับน้องหนึ่งนี่ครับ เปิดไผ่แล้วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้ะ
เห็ดแต่ละชนิดแต่ละอย่างครับ เบิ่งไปนำบาวินก็พยายามถ่ายไกลๆให้เบิ่ง เพื่อพ่อแม่พี่น้องท่านที่เป็นมือใหม่หัดบริโภคเนาะ
บอกลักษณะพูดนำเนาะ
แม่นครับ ครับเห็ดเผิ่งข้าวก่ำ
เข้ากำจ้ะ
ขาเพิ่นสิเป็นแนวนี้นะครับนี่สีช็อกโกแลตเนาะ
จ้ะ
มีบาน
อุ้ย อันนี้ผึ้งแดงขาลาย อ๋อมีเจ้าของพร้อมขอด้วยจ้า
อย่างมื้อนี้น้องหนึ่งแม่นเห็ดผึ้งข้าวดงบ่นี่
งามแท้ สวยๆเลยจ้า พอดีงามจ้ะคุณน่ะ
เผิ้งข้าวดงแล้วก็
แดงคามจ้า
เกิดน้ำกันเนาะ
จ้า
ทางนี้มันเห็ดเผิ่งข้าวก่ำบ่น้องหนึ่ง
เขากำไอ้วินแม่น
พี่ พุ่น ยายไปพุ่น อ่ะเก็บเลยน้องหนึ่ง ตัวหนาเพิ่นอีกเด้
ตัวน้ำเห็น
หนึ่งพุ่น พุ่น พุ่น
เป็นก้อนยังไงไอ้วินก้อนฝนสิตก
ดอกน้อยก็มีมัน
จ้ะ
ครับลักษณะดอกน้อยดอกบานแน่เพิ่นเบิ่งไป นำเนาะ แกงแสบแกงหวานขนาดนี้ครับนี่ ทางนี้ไปมา
จังทยอยเอาไปใส่ตาต้นเนาะ
นะครับ
ลูกอย่างนั้นเนี่ย ดอกนี่เดียว โอ้ได้อยู่ โอ้เห็ดผึ้งแดงขาลายเป็นหมู่อีกแล้วเด้อจ้ะนี่พี่เอวิน โอ้ยครับ นี่อีกพี่
ต้องพุ่นบ่
นี่ยายเต็มอยู่พี่ มาเลยจ้าพี่ พี่อีก นี่พี่ พี่
สีแดงแรงฤทธิ์
พี่
นี่กระตาหนึ่งอยู่รถเด้อครับบาน
จังเอาไปถอนใช้กันเนาะ
แมน นี่ครับ ใจนี่หนึ่ง
เด้อ
เอานี่ แดงครามครับบ้าน ว่าน้องหนึ่งนั่น
อุ้ยเห็ดผึ้งเขาดงนี่เลยวิน
เห็นบ่
กำลังสวยเลย
นะครับ ผึ้งข้าวดง อ้าว ในหอบเสือก็มีบ่น้องหนึ่ง
ไปหอบเสือกัน
ถอนเอาไม้จังเปรี้ยวเห็ดเผิงข้าวดงอีกครับเห็นไว้อยู่นะน้องหนึ่ง
แม่นจ้า
นี่แหละครับนี่ให้เบิ่งก่อนก็ได้ครับ นี่ เห็นบ่ครับเห็ดเผิงข้าวดงเนี่ยนี่โอ้ย งามแม่งเดี๋ยวทานน้องหนึ่งกันนะครับนะครับ
อุ้ย
งามๆเลยครับ
งามๆเลยจ้าเห็ดผึ้งเขาดงจ้าสองดอก แฝดเลยมัน
โอ้ขางามขนาดครับนี่ครับ
อู้
เต็มทีเนาะ
จ้ะ ตัวนี้ละโงกจ้า โอ้ย
ทางนี้
แดงขาลายจ้า
เอาผึ้งข้าวดงแล้วก็มาแดงขาลายครับ แมนครับ
เฮ้ยขาเพิ่นอยู่ไสเลยเพิ่นนอนเกิดตัวนี้
ตัดออกมึงบัดนาวเนาะ
จ้ะ
แดงขาลายครับ ครับ นี่คือแมนบนตรงนี้
เมียนจ้ะพี่อีกไอ้วิน
นี่
เมียนจ้ะ ข้างหลังไอ้วินอีกปุ่น
นี่นี่
เมียนจ้า
โอ้ขา เบิ่งเห็ดเผิงแดงอยู่ดีๆนะครับกับฝน ลงเม็ดมาแล้วนะครับ นี่ทางที่ไว้ลงเมื่อแล้วนะครับ ขามค่ำ ฟ้าฟ้ามานะครับ ก็สิไว้ ลงไปทางผู้สองตาพี่แล้วนะครับบานพี่ ไปทางทิศตะวันตกนะครับ ที่ฟ้าก็จะงวนมาใหญ่ไปไหนนะครับ นะเชิญน้องหนึ่งออกมานะครับ ได้แล้วน้องหนึ่งมาเด้อมาเด้อ ครับน้องหนึ่งออกมานะครับ
ใช้เวลาเดินทางอีกสองชั่วโมงพุ่นเด้พี่จะสิฮอดบ้าน
เป็นจังไดน้องหนึ่งมื้อนี้
สุดยอดความมาเลยจ้าวันนี้เต็มสองกระตาหมอกกอกเลยหน่อยวิทย์เนาะ
นี่นะครับ
หลักๆสิเป็นเห็ดผึ่งแดงข้ามแดงขาลายเนาะไอ้วินเนาะหลักๆเลยเนาะแล้วก็เห็ด ผึ่งช็อกโกแลตหรือว่าเห็ดผึ่งข้าวก่ำเนาะ
เห็ดเผิงข้าวดงนี่ก็ได้หลายเติบไปได้ครับนี่ครับ
แม่นจ้าทั้งไต่ก็มีอยู่เนาะ
เห็ดกำลัง กำลังกระแสมาแรงออกใหม่นะครับตอนนี้
แม่น
น้องหนึ่งแล้วขึ้นมา ใส่ตานี่นะครับ
ให้พี่น้องเบิ่งลักษณะเพิ่นนำหน่อยวินเนาะนี่ใต้ท้องเพิ่นจะเป็นสีขาวเด้อจ้าหลังเพิ่นจะเป็นสีดำ
นี่นะครับ เบิ่งไม้น้องหนึ่งเบิ่งไกลๆ
นี่
นี่นะครับ ท้องเพิ่นสีขาวนวลแนวนี้เลยนะครับ
งามๆหน่อยวินเนาะ
ขาบัน
ขาจะเป็นสีขาวเด้อจ้าเด้อ
นี่นะครับ ข้างก้อนสีอ่อนนี่ดำเนี่ยเนาะ
โคนเพิ่นจะเป็นสีดำเนาะนี่
หลังนี่ดำสนิทครับ
คน จ้ะอุ้ยงามแห้งจ้ะพี่น้องอ่อนซ้อนแห้ง
ดอกใหญ่ๆเพิ่นน้ำหนึ่งหนึ่งนี่นะครับ
แต่เกากี้น้องนึงก็เก็บอยู่น้องจองเด้อจ้ะพี่น้องแต่ยังบ่ทันไปจอบอยู่แต่ว่าได้บ่หลายหน่อยวินบางหันเนาะ
แม่น แม่นอ้าวตานี่บานนี้
ตานี่เป็นเห็ดผึ่งแดงข้ามจ้ะส่วนหลายแล้วก็เห็ดผึ่งแดงขาลายเนาะจ้ะเนาะ
โอเคนะครับ
เอาแล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องนึงกับไอ้มินกับพาพี่น้องมาภูบกนะจ๊ะทางบ้านคำบากนะจ๊ะตำบลห้วยขามอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีเนาะจ๊ะมากับบ่ชำนาญทางปานใดเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าเคยมาตั้งแต่โดนๆเนาะจ้ะปีนี้เป็นเทื่อแรกเลยจ้ะก็หาอ้อมน้ำทางเนาะจ้ะเนาะแต่ว่ากับหมานอยู่จ้ะพี่น้องได้เต็มสองตาเลยเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถือใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอ้วินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอ้วินสิพาพี่น้องไปหาเห็ดอยู่หม่องใดพี่น้องสิได้ฮู้ทั้งชนิดเห็ดแล้วก็สิได้เข้าหาพิกัดที่น้องหนึ่งบอกกับไอ้วินบอกเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับการขึ้นเขาเข้าป่าหาเก็บเห็ดป่ามื้อนี้นะครับผมพิกัดก็บอกอีกทีนึงนะครับภูบกนะครับบ้านคำบากตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานี มื้อนี้ก็มีความหมายนี่นะครับเต็มสองตามากอกเลยนะครับผมผ่านไปได้ด้วยดีนะครับเห็ดระโงกก็ได้บ่หลายนะครับมื้อนี้ส่วนมากสิเป็นเห็ดเผิงขึ้นน้องหนึ่งบอกแล้วนะครับก่อนจากกันนี้นะครับผมขอขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ร่วมติชมเข้ามาในรายการผิดพลาดประการใดตอบช้าบ่ทันใจกราบขออภัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านไว้นำนะครับผมอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้เป็นประจำขออำนวยไว้ใช้ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านที่เขามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยร้ายใดๆมากำกาย สุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งๆขึ้นไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับ